สวัสดีครับผม กำลังไปเฮ็ดงานครับผม เมื่อคืนนี่ฝันดีครับเมื่อคืนเนี่ย มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกครับ เมื่อคืนนี่ฝันว่า เทวดา มาบอกว่า มื้อนี้หวยสิออกเด้อว่าซั่น เอ่อก็เลยถามมันว่า เอ่อออกตัวใดน้อว่า เพิ่นเลยบอกว่า แปดศูนย์หกครับ ซื้อเอาโลดเพิ่นว่า ตัวนี้ละซื้อเอาโลด ทีนี้ก็เลย อั่น ย่างไป อั่น อีกต้นไม้ต้นหนึ่งก็มีเทวดาองค์หนึ่งบอกก็บอกว่า ไอ้ หกศูนย์แปดว่าซั่นเอ้า ทีนี้ก็เลยเอาผมเลยมาเบิ่งเอ้า เอ่อมันก็เข้ากับหวยอีกไอ้อีกช่องหนึ่ง เนาะครับเนาะ ทีนี้ คิดเบิ่งเบิ่งเอ้าไอ้ แปดศูนย์ศูนย์แปดมาอยู่บ่เพิ่นก็ว่าบ่ไอ้ศูนย์บ่มางวดนี้ นะครับเนาะ ก็เลย เอาเป็นแนวทางนะครับเนาะให้ พี่น้อง ครับ เอารับชมกันครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งว่าไอ้ ศูนย์แปดหกหกศูนย์แปดนะครับเนาะเอ เทวดาที่ว่าเขาฝันบอกใต้ต้นไม้ เนาะ
นู่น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 ตรงนู้น
ตอนนี้ก็ ยังเฮ็ดงานครับผม ฮ้อนฮ้อนพี่น้องแต่ ก็ว่าสิลองเสี่ยงโชคเบิ่งอยู่ดอกครับ บ่รู้ว่าจะทันบ่เนาะ แปดศูนย์หกหกศูนย์แปด ลองเบิ่งครับ ไปบ่มักก็ผ่านครับผม ฮ้อน เลขอาจารย์ลักษณะก็หลายตัวพอครับ บ่รู้ว่าสิ มักตัวใดหลายตัวโพด แต่ว่าก็สิเอา ก็สิเอาเสี่ยงเบิ่ง อ่าฝันเมื่อคืนนี้ครับล่าสุดนี่ล่ะ นอกนั้นก็เสี่ยงไว้เบิดแล้วล่ะ ลองเบิ่งครับสิไอ้ก็เก็บซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ ฝันได้ตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะครับผมซื้อให้เบิด พอได้เสี่ยงโชคลาภ ปีใหม่เนาะไอ้ปีใหม่สงกรานต์เนาะ โอ้ฮ้อนๆพี่น้องมันก่อไฟก่อสร้างฮ้อนๆเด้อพี่น้อง แดดยังมาฮ้อนอ้าวเด้อพี่น้อง อ้าโถ่ พี่น้องอะ เดี๋ยวไปแวะ ซื้อน้ำ ซื้อนมกัน ยังไม่กินข้าวเช้าเลยครับ นอนต้องเตือนแล้วไม่จับใจความความพันให้พี่น้องได้เบิ่งกันฟังกัน โอ้ น้อง คลิปนี้กับว่าวิ่งอย่างไรครับพี่น้อง ก็ทำที่เว้าไปเมื่อกี้แหละครับ ในกะ สี่โมงแรงนี่ก็ให้ปังๆเฮงๆกันทุกคนครับพี่น้องเด้อ ครับผม